ชม่าคะพาไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนถือว่าเป็นจังหวัดที่มีโค้งมากที่สุดและนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติค่ะก็มักจะไม่พลาดมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนชมคุนเขาทะเลเหมอกและวัฒนับธรรมชนเผ่าค่ะซึ่งทางทอทอทอสํานักงานแม่ฮ่องสอนค่ะได้ส่งเสริมกระจายการท่องเที่ยวให้ครบทั้ง7อําเภอวันนี้จะพาไปเที่ยวที่อําเภอไหนบ้างเดี๋ยวติดตามได้จากรายงานค่ะ จังหวัดแม่สอดเรามีเส้นทางที่เป็นโค้งเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีความสูงความราชันตรงนี้เป็นนับว่าเป็นความท้าทายนะครับเราจึงเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาพิชิต4 0 8 8โคง้งแล้วก็ไปท่องเที่ยวให้กระจายตัวครบทั้ง7อำเภอซึ่งแต่ละอำเภอเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ห้องสอนได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กระจายตัวนักท่องเที่ยวไปทั้ง7อำเภอและสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีทั้งท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวตามเทศกาลท่องเที่ยวเชิงสุขภาพป่างอุง้งสวิสเซอร์แลนด์เมืองไทย หรือโครงการพระราชดำริบางตองสองเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ตั้งอยู่ที่ตำบลหมอกจำแปะอำเภอเมืองไฮไลท์ของที่นี่คือสัมผัสไอหมอกเหนือน้ำท่ามกลางตาสนลองแพ่ชมหงเขาวและนอนแคมป์สัมผัสธรรมชาติสูตรโอโซน เมื่อมาปางอุงแล้วนักท่องเที่ยวก็จะไม่พลาดอีกหนึ่งสถานที่คือบ้านรักไทยอยู่ห่างจากปางอุงประมาณ13กิโลเมตรบ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเอากลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้คือมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้านซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่และต้องมาล่องเรือจิบชาชิมอาหารยูนานด้วย อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามชมภูเขาทะเลหมอกและกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพร้อมอาหารพื้นถิ่นที่บ้านจาโบตั้งอยู่ที่ตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าซึ่งตำบลน,นี้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลายภูเขาทะเลหมอกถ้ำ และสัมผัสชีวิตวิถีชาวบ้านซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลปางมะพ้าได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านและบริเวณโดยรอบให้หน่ามองน่าอยู่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในตำบลปางมะพ้าก็จะมีอยู่11หมู่บ้านหลัก3ย่อมบ้านจะมีเช่นชาวไทยไทยใหญ่แล้วก็มูสดำหมู่สแดงที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ แล้วก็จะสุดมากจะเนี้ในการที่มาสัมผัสในการวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละเผ่านะครัชาวบ้านนะต้องรักษาความสะอาดเรียบร้อยของในพื้นที่ของบ้านและครอบครัวของของเราที่ให้แขกมาพักปีนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะลดน้อยลงเพราะว่าหนึ่งปัญหาอาจจะเกี่ยวกับสภ,สภาวพน้ำท่วมบ้างหลายจังหวัดนะครับได้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับที่บ้านจาโบก็บรรยากาศดีบรรยากาศสวยทะเลหมอกเยี่ยม ทั้งนี้นะักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ฮองสอนเป็นดินแดนที่มีธรรมชาติที่สวยงามอากาศดีอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวและหากมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลอย่างโครงการคนลครึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นชอบตรงที่บรรยากาศดีค่ะหนึ่งคือบรรยากาศดีวิวสวยมากเลยค่ะ สวยชอบมากเลยค่ะใช่แล้วก็ผู้คนไม่เยอะรล,ลมลื่นดีค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจมาลองเที่ยวดูค่ะเพราะว,าว่าวิวที่นี่สวยมากค่ะสวยจริงๆค่ะอยากให้มีคนละครึ่งกลับมาค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้มีรายได้มากระจายในส่วนพื้นที่ตรงนี้ด้วยค่ะก็มากันเยอะนะคะอากาศดีมากทะเลหมอกสวยมากค่ะ สิ่งที่ควรที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการจองห้องพักนะครับก็ทราบว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยพยายามที่จะหลอกลวงนักท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการหลอกให้โอนค่าห้องพักหรืออะไรต่างๆก็ขอให้ตรวจสอบกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตรวจสอบกับทางผู้กอบการอย่างชัดเจนนะครับแม่ห้องสอนดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอกเมืองหน้าเที่ยวน่าอยู่แอวได้ทุกอำเภอและทุกวัน นทวุฒิมหาธรรมมงคลถ่ายภาพวัทีนีบุญเก่งทีมข่าว n อ t เชียงใหม่รายงาน